ตอนนี้เราอยู่บนถนนอะไรนะครับคุณแช็ค
ถนนพหลโยธินครับกำลังมุ่งหน้าไปทาง ห้าแยกลาดพร้าวผ่านเซ็นทรัลแต่ว่าจริงๆผมจะกลับรถเพื่อที่จะไปเกษตรนวมิไปเกษตรนะครับ
ก็มาลองดูนะครับว่า tuner ดิจิตอลของตัว Speed นะครับจากบริษัท LOXLEY เนี่ย นะครับซึ่งเป็นผู้ รับ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยส่งสัญญาณและเสาส่งสัญญาณเพื่อรวมทั้งย่านความถี่ต่างๆส่วนด้านนี้นะครับเป็นห้าง เป็นอะไรครับ
แดนเนรมิตเก่า
แดนเนรมิตนะครับเก่านะครับซึ่ง เมื่อก่อนนี้เป็นสรรพสินค้า
สวนสนุก
เป็นสวนสนุกมาก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนด้านหน้านี่ก็คือห้างเซ็นทรัลนะครับ ส่วนเล่นหอวังอยู่ตรงไหนนะฮะ
โรงเรียนหอวังต้องไปอีกนิดนึง
อีกนิดนึงนะครับนี่เราก็ยูเทิร์นกลับนะครับ นี่ฮะมาดูครับ เนี่ยเราก็กลับมาที่ด้านหน้าตึกช้างเหมือนเดิมนะฮะเรามาดูสิครับตึกช้างของเรา
ยูเทิร์นอะไรภาพไม่มีสะดุดเลยนะครับ
ถ้าจำไม่ผิดอะแต่ว่าเป็นแบบอันนี้น่าจะเป็นอยู่แถวในสระว่ายน้ำแต่ไม่ได้ไปเพราะว่าตอนนั้นไม่คบไปแล้วแต่ไม่กล้าให้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่แต่งผู้ชายไปด้วยขอทิ้งทวนสุดท้ายก็เลยไม่กล้า
อันนี้เป็นเมเจอร์รัชโยธินครับ
โอ้ยไม่ใช่ที่เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย
มาดูหนัง
ถือว่าเป็น ที่รวมของวัยรุ่นนะครับย่านเกษตร นะครับมีร้านอาหารมากมายนะฮะ ที่นี่เนี่ยเราก็ยัง test tuner tv digital ของ ZEASON ใช่ไหม
เป็นของ ZEASON ครับ ชื่อว่าสปีด
ไม่มีสำหรับกล่องตัวนี้เนี่ยไม่มี noise นะฮะ หน้าจอจะไม่มีเส้นนะครับความคมชัดนี่ถือว่า เทียบเท่า DVD ทีเดียวนะครับ
ครับ